สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแกะกล่องเอา นี่ครับโอ้เป็นชุดใหญ่เลย DX TEGASWORD SENTAIRING Set นะครับผมมาทั้ง buckle เข็มขัดนี่แหวนปั๊บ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 ให้ดูกล่องก่อนดีกว่ามันสวยจริงๆทุกคนดูเลยเห็นไหมมีเซนไตเก่าๆกลับมา ปั๊บอ่ะด้านหลังนี่วิธีการเล่นอ่ะมาดูของ โอ้นี่เป็นบรรดา แหวนเซนไตริง ส่วนนี้ก็เป็นแหวน นี่คือของทั้งหมดที่อยู่ในเซต นี่ดูงอนิดนึงเนาะ งอนิดนึงไม่เป็นไรมันเป็นยางอะเนาะมันก็แบบ ต้องเก็บรักษาดีๆนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวไว้แกะให้ดูตอนรีวิวในคลิปยาวดีกว่านะฮะอันนี้ให้ดูสั้นๆผ่านๆนี่แหวนริวโซ แหวนจูเรนเจอร์ แหวนคิงโอเจอร์ แหวนบูนบูมเจอร์ แหวนดงบราเธอร์สแกะมาเล่นให้ดูนิดนึงซึ่งนะฮะซีรีส์นี้ดีเขาดีมากเลยนะเขามีแบบ2ไซส์เป็นไซส์ผู้ใหญ่ให้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นไซส์ดั้งเดิมอันนี้เป็นไซส์ผู้ใหญ่นี่นะฮะสวยมากเลยอ่ะมาลองเล่นให้ดูดีกว่าทุกคนเปิดสวิตช์เลย นี่ไงโอ้เย่ นะฮะอ่ะใส่ engage เดี๋ยวทุกคนมันต้อง engage มันต้องเปลี่ยนแหวน engage ไซส์ผู้ใหญ่ไม่ได้อะ engage งั้นเดี๋ยวทุกคนไปดูรีวิวเต็มๆอีกทีในช่องรีวิวแมนนะครับนี่แหวนทั้งหลายแหละนี่มีนี่ด้วยมีอาวุธด้วย อาวุธด้วยแหวนเหมือนนี่แหวนอื่นด้วย เจอกันเจอกัน